สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมไพ่เตนานาคนเก็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มานานแล้วนะครับท่านเรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการติดติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดจุดหนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับและจุดขายของเหรียญอยู่ตรงไหนแล้วผมจะบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านครับว่าปีพศนี้และเหรียญนี้คือจุดขายอยู่ตรงไหนราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านรอฟังดีๆนะครับมันเห็นอยู่ <cle mon ità> ประมาณสามจุดครับถึงมีอยู่ประมาณสี่จุดครับสำหรับเหรียญนี้เท่าที่ผมดูดูอยู่นี่ครับพิกไปพิกใหม่ีน เราไปดูลักษณะกลัษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับลักษณะของเหรียญก็เป็นแบบว่าลักษณะแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวโพนิเกิอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยใครๆก็จะหาว่าผมเพีย้ยนละมั้งเนี่ยพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยเลยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ใส่ผมคือพูดเร็วไปไป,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 ไปบางมันก็เลยผิดไปดื้อๆเราแก้ไขก็ไม่ได้ด้วยนะครับผู้ิพลนอุรุจิเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่นานส่วนด้านหลังก็รัชการที่เก้าครับท่านแล้วนลบนรูปพระองค์ท่านก็นงมงค์ชัดเจากับสวยงาม,มาก มาดูครับนี่ขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับเป็นไงมั้งครับเนี่ยโอ้โหมีการสึกร้อยนี้นิดหน่อยแล้วก็มีรอยบุบรอยบีดตามขอบเลี่ยวเท่านั้นครับตรงกลางไม่มีแน่นอนครับดูสิครับคมชัดเจ๋วมากเห็นชัดเจ๋วเลยครับสำหรับขอบเฟืองสำหรับเหรียญเหรียญนี้มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับประเทศไทยครับอักษรนบิวทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาจับมือลูกลูกความดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอ2538ตกัห้าร้อยสาสิแปดครับตั้สองห้าสามแปดนะครับอืไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบเป็นดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพ่อปางวันหลุนลาบวารามตะลงมาอันี่คือแม่นางจชคพญาและล่างจุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรบิ่งนะครับจุดซื้อขายเอาความกว้างของเรียนก่อนแล้วกันนะครับความกว้างของเรียนอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่านห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่านในระดับยยนเซียนะก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านส่วนนี้จะผ่านการใช้นั่นตู้ที่เหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบาทเลยนะครับ,ส,รบ,บสํ <40 S 1> บาหรับเหรียญนี้นะครับสี่สิบถึงห้าสิบาทนะครับสําหรับเหรียญที่ผ่านกันใช้ส่วนสี่จุดที่ผมจะให้ดูนี่ครับคือจุดแรกนี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับสจะหายไปแล้วครับนี่ครับนี่นี่ครับหายไปแล้วครับจะลูเห็นเหรียหัวนิดเดียวเองครับท่านนี่จุดแรกนะครับจุดที่สองก็ตรงนี้ครับเนี่ยเป็นเหรียญแบบไส้แตกหรือว่าสามขอบนี่แหละครับนี่ครับจุดที่สองนะครับจุดแรกก็ตรงนี้จุดที่สองคือตรงน,นี้ครับเนี่ย ี่สองหาแปดแทบหาไม่เจอแล้วนะครับแทบจะไม่มีเลยครับแบบนี้ครับแล้วจุดที่สองคือจุดที่สามครับเมื่อกี้สองจุดไปแล้วจุดที่สามก็คือฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับทางนี้ครับดูด้ยครับฝั่งนี้ครับนี่ครับเป็นทั้งขอบเป็นทั้งเหลี่ยมเลยครับนี่นี่ครับจุดที่สามดูขอบเหลี่ยมนะครับไม่ใช่ไปให้ดูตรงนั้นครับขอบเหลี่ยมนี่ครับฝั่งนี้ใหญ่ครับฝั่งนี้เล็กนิดเดียวครับนี่ครับก็จุดที่สามนะครับ จุดที่สีก็คือปีพศนี่ครับปีสองห้าสามแปดนี่นะครับราคาดีมากเลยนะครับเขาให้อยู่ที่สองร้อยถึงสามร้อยบาทเลยนะครับสำหรับเป็นแบบนี้นะครับ